มาทอนลูก มาทอน กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทุกคนทุกคนสมองสบอนนะจ้าพอๆกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองน้องเดือนเนาะ เมื่อนี้มากินส้มมะม่วงน้ำกันปลาลุงเมื่อนี้กา อากาศก็ดีนะจักหน่อยพี่น้องเอ้ยลมพัดวีวี ออกมาเผากาคือเก่าพี่น้องเอ้ยออกมาเผากากับน้องเดือนน้องด้าเฒ่าแม่ พอน้องเดือนเพิ่นเมื่อนี้เพิ่นเมื่อปั่นเตาพี่น้องเอ้ย เพิ่นเตรียมเผาถ่าน แม่น้องเดือนบ่ได้เมื่อนะเพิ่นเมื่อนี้เพิ่นว่าให้ออกมาเผากาน้ำเฒ่าแม่ว่าซั่น ย่านเฒ่าแม่เอาลูกๆบ่ไหวเมื่อวานนี้อุ้ยวุ่นวายกันสนั่น น้องเดือนว่าสิมากินส้มมะม่วงนำแม่ว่าซั่น อื้อจักเป็นจั่งใดพี่น้องเอ้ยเป็นบ่ม่วน เป็นปวดหัวมัวเก้า กระเพาะก็บ่ค่อยดีบ่ค่อยอั่น อยากกินตำปานใดช่วงนี้ กระเพาะบ่ค่อยรับ แต่มะม่วงนี่กินได้อยู่พี่น้องจักแพ้บ่แพ้เนาะเพราะว่า มันก็ส้มบ่ส้มปานใดหั้นนะพี่น้องแต่ว่าแม่น้องเดือนบ่กินเผ็ดเนาะ ช่วงนี้เจ็บกระเพาะ อืมกรอบอีหลีพี่น้องเอ้ยแตกปกๆ โอ้ กรอบแรง แจ่วก็บ่ต้องอิหยังหลายพี่น้องเอ้ย เกลือผงนัว จบ ถ้าแบบว่าเราสิกินคือบักม่วงน้อยแบบว่า ใส่แจ่วอั่นปลาแดกหรือว่าแจ่วหวานบ้านเราเนาะ มันบ่แซ่บพี่น้อง อืม อืมมาแล้ว ถ้าเกลือแป้งนัวนี่พี่น้องมันเข้ากัน อืม มะม่วง บ่ต้องเหิมแรงพี่น้อง พอดี มะม่วงช่วงนี้ก็บ่ค่อยงามพี่น้องเอ้ยเพราะว่า มันหลาแล้ว หน่วยที่มันเป็นแต่หัวปีมันก็หน่วยใหญ่เนาะแต่มันเบิดแล้วเหลือแต่หน่วยน้อย หน่วยปลายมัน มันหน่วยบ่ใหญ่ กรอบคักอีหลี อิหยัง สบายดีป่ะลุงแล้วนางกินดีๆงาม นางกินงามๆนะก็เลย อืม อ้าวคุณนี่กะยังถือเกิบมาอีกส่งเลยเด้อนี่ อืม
หาวิ่งกระเป๋ามาเริ่มให้ ห้าได้เลยได้ ปะ คุณ
บอกดีๆงามๆบอกดีๆงามๆบอกไหม
มาบ้า ระวังนะ ไปจังปะ
น้องน้องด้า
อืม สบายดี ป่าลูกหาที่จำช่างนั่งได้แล้วค่ะบาคนหลังนะ
เอาฝากช่องน้องเดือนด้วยบัดนี้
เอาละ ลง
กรอบผักอะไร อืม ช่วงนี้แม่น้องเดือนกับบุคอยมีเวลาลงคลิปพี่น้องเลย <coughs> เอา อยากแห้งอะไร น้องดาเป็นไข่กะฮักกะไข่แน่ ฮักกะสวงแน่ แต่ละมือเอ้าแต่ลูกหายเอฟอยู่พี่น้องเลยเป็นบ่สบาย
แม่
เอาใจยาก
อืม
พอน้องเดือนกะ <coughs> หลายเวียกคนเดียว ออกมาหน้ากับบ่อยากจะป้านขั้น
แม่
หืม
งาม
อิหยัง แสบอยู่
ค่ะ กะเขาป่าก็แล้วที่ไหนการดูเขาบ่อยๆใหญ่แน่ หน่อยเอเล่อยู่แน่แม่
อืม <laughs> กาหน่อยอีหลี
โอ้ยบากไหน
อ๋อ อืมบ่บ่
เอ้ยบากไหน
แกนมันแกนมันลูก คนไข่เข้าใจยากใช่ไหมมาไม่เห็นไหมมะ มันไม่ขอแน่ ขอแน่ อืม ขอบใจเด้อ เอาเจะกินตัวนี้เจะกินตัวนี้
อ่าเข้ม เข้ม
<laughs> จะจับลายที่ล่ะ แซ่บบ่อุ้ยสม ด่าสม กินกิน เจ้าอย่าดื้อเด้อ อืม เจ้าอย่าดื้อกับแม่เด้อลูกเด้อโอ้ยขอโทษกับไฟพี่น้องเอ้ย
ยังอยู่วะ
โทษพ่อน้องด่านะ เอาอีกเลย อ๋อลูกละ เที่ยวแต่ไปผ่านกล้องแม่
ฮะ
น้องดา
อีนางนี่กัน
เก็บบางหยาได้บัดนี้ บางหยาติดแต่เป็นอันบ่ได้เลยพี่น้องเลย ติดปอกก็แม่นนางปอกลงเก็บโลด เห็นบางหยาติดส่งแม่นี่ก็มามามาโลดแหละ สิเก็บให้เพิ่นว่า แซ่บ
เนี่ย
เหิมแห้งได้หน่อยนี่แล้วสิกิน
เอา
น้องดาสิกินอยู่ลูก
เฮ้ยมันก็ใกล้สิสุกแล้ว
อืม เอานี่สิพอดีแซ่บเลย
อืม ว้าว อ้าว อ้าว
เมื่อละคลิปสองคลิปก็ยากบ่ค่อยได้ลงพี่น้องเลย
อ้าว บ้า
วิวก็ตกแห้ง
อ้าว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 
เดือนนี้ก็บ่ได้เงินเดือน YouTube พอวิวลงแห้ง
ชุกแห้ง รู้ไหม
อืม
ชุกแห้ง
อืม เงินเดือนที่เก็บไว้ที่เดือนที่แล้วก็ไปซื้อปุ๋ยเบิด เดือนนี้ได้น้อยหนึ่งก็ตื่มใส่ ซื้อปุ๋ยเบิดเลย
มาเป็นลูกสาวปก บางแรงแม่อยู่ไง อืม
กิน อืม บ่แซ่บมันสุกโพด
น้ำเข้านะแซ่บ
หืม อืมเดือนเดือนนี่แซ่บ
นี่น่าแซ่บ
อืม อย่าดื้อที่น้องดา
เออ อืม เออบอก
กินที่แม่ป่าทางนี้ก็หนู
แซ่บ
น้องดา
ตันด้า แซ่บ
นี่กินตัวแม่ป่าทางนี้ลูก น้องดาตัวป่วน
ยัง
ชอบงัวได้งัวมากินกะ <coughs> น้องเดือนก็ใส่ง่ายง่ายเดี๋ยวนี้พี่น้องเลย เวลาอันไก่ลงกาก็น้องเดือนลูกปูดผีไปไหลโลด
เอาเจ๊
ใส่ง่ายอยู่
ท่านไพ่หายเฮาเฮาบอกไปไหล
<laughs> ใครหายปะนี่
แต่คุย
คือแม่บ่ได้หายลูกนะ
คือว่าจะบ่อยเอาจับโทรศัพท์
มาละมากิน หมายเล็กน้อยไปสิลินโทรศัพท์ลาย ลินลายบ่ดีได้
ดูไหนเด้
สาย สายตาสั้น ผู้ใหญ่ก็เล่นน้อยแม่บ่ได้เล่นลายได้ อืม แบบนี้แซ่บ
มันจะแซ่บ
อืมกินกับแม่แซ่บ
นี่กินคือข้าวแซ่บ
เอาอีกแล้ว อืม อืม ออกมาตะปวน
โอ้โห
ออกมา ออกลูก
ก็ปวมบอก
ตะปวน อืม อืม โอ้ย เตี๋ยเลย
แคมแคมแคม ยังแพงเหมือน
เตี๋ยได้อันนี้
นะ
หืม
นะอาจารย์ก่อนนะ
อืมอย่าเต็มจน
เยี่ยมมาอ้วนเด้
เก็บหยาเอ้ย
ได้มาเอาไว้เนี่ย
อืมอย่าเต็มจนมาลูก
อาจารย์บอกนี่
อืม
มันน่าเต็ม เต็ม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 
<laughs> เต็มส่งแล้วอาจารย์ มาแม่เก็บให้แม่เก็บให้ อืม โคตรอันนี้นี่ บ่แล้ว บ่แล้วบ่
เนี่ยไม่เจ็บนะบ่
คลิปนี้ก็ลาแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องเดือนเนาะผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน พอกันใหม่คลิปหน้ากับสบายดี <laughs> จะแม่น้องดา